หวัดดีทุกคนวันนี้ก็คือวันนี้คือเวลาประมาณสองทุ่มเท่าไหร่เนี่ยแหละของวันเสาร์นะ แต่ว่าเรามาลงคลิปนี้วันวันจันทร์นะทุกคนก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ต้องมาลงวันจันทร์นะอันนี้ตั้งแต่วันเสาร์แล้ว แล้วคือปรากฏการณ์แต่ละอย่างคือจึ้งมาก อันนี้ขึ้นเลยอัปเดตมาแล้วนะเลยสามทุ่มมาแล้วก็จะมีตู้ใหม่แล้วก็ อันนี้พ่อค้าเขาจะไม่ขายไข่แล้วนะ ให้ทุกคนนะถามเขาไปแบบนี้เลยนะเขาก็จะมีสต็อกไข่มาให้ดูเลยนะ ทุกคนเป็นไข่น้องสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อ gift shop นะทุกคนมาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง โอเคก็มีของประมาณนี้เลยนะก็ไม่ได้ดีมากไม่ได้แย่มาก อันนี้คือของใหม่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเลเวลของสัตว์เลี้ยงเรานั่นเองเนาะก็ดีเลยเนาะมาดูกันใน shop มีผลอะไรดีๆมาขายไหมโอเมไม่มีอุ้ยมีผลใหม่มาขายนะทุกคนแล้วก็กระโดดได้แบบ infinity แบบ infinity ไปเลย อันนี้เราก็มาอยู่ในต้นของเราแบบรกๆแบบดงๆ อันนี้คือติดแบบแต่ละอย่างคือ คือคือติดเยอะมากเลยนะ แล้วก็มันมีแบบกิจกรรมใหม่คือแบบ คือดีมาก แต่ว่า เอ๋ยมาอีกแล้วค่ะทุกคนกิจกรรมอะไรอะกิจกรรมอ่ะอ๋อกิจกรรมเอ่อฟาดเคราะห์และตอนนี้นะคะเราก็มาเออเออดูดอกเขาสีดอกเขาใหญ่มากแล้วดูสภาพดอกเราค่ะ เออดอกเราเหมือนดอกเด็กกระโปรงนะคะขอบคุณค่ะ เออสรุปคือทอร์นาโดจะมาพัดบ้านฉันกี่โมง บ้านพัด โอ้ยทำไมพัดบ้านฉันน้อยจังวะบ้านพัดพัดบ้านฉันกี่โมงอะคะ มามาดูกันนะคะว่าผลนี้กี่บาท แต่อันนี้ไม่ได้แจกนะ อันนี้ไม่ได้แจกแต่อย่างใดไม่ได้แจกนะคะราคาของน้องก็จะเป็นสิบสามล้านกว่านะคะ ทุกคนก็ขอบคุณค่ะมีแค่นี้แหละ ส่วนเราก็เออเฮ้ยส่วนเราก็มีแค่นี้แหละ ไม่ได้ส่วนคนรวยก็เข้าใจอารมณ์หน่อยนะ แต่แต่ละอันคือมันติดคลิดีอยู่ก็ปลื้มปีติปลื้มปีใจปลื้มปีตีนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแต่ละต้นของเราเนาะ เออขายได้แพงนะ แบบเรา เอ เอฟ เค ไว้นะนะทุกคนมันก็เลยติดคีอะไรเยอะแยะนิดนึงเนาะ เออ อันนี้ก็ต้นใหม่ใช่ปะแต่ต้นใหม่ล่าสุดคือเรายังไม่ได้ใครได้แล้วบอกมาที่หน่อย บอกมาที่เขาก็น่าจะสองทีแล้วนี่ก็จะเป็นผลอะไรไม่รู้ แล้วก็จะเก็บไปขายกัน มาเดี๋ยวเราก็จะไปขายกันถามราคาแม่ค้านะว่าขายได้เท่าไหร่ ก็ถามไปก่อนเลยนะ ขายได้ประมาณหนึ่งแสนบาท อุ้ยขายได้เยอะอยู่นะ ขนาดผลเล็กๆ ไม่ได้ติดอะไรเยอะ ถ้าผลเล็กๆ เราไม่ได้ติดอะไรเยอะขายได้ดีก็คือแบบสบายใจ ขอบคุณก็ได้แหละมั้ง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกดใจเป็นกำลังใจให้หนูเดียด้วยนะ บ๊ายบาย